แข้งครับเดี๋ยวดูครับใครถึงก่อนครับ23กับ27 167กับ175
โอ้โหหมัดอันตรายจริงๆกับมอสตาฟา
ครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเอาครับ
โอ้โห
เตะขวาห้อยมานี่ซ้ายขึ้นก้านคอ
ต่างคนต่างต้องระวังเลยนะครับ มีดีทั้งคู่ แข่งซ้ายมาแล้วครับที่หนึ่ง มีศอกงัดครับเอามาแล้วครับหมัดซ้ายของมอสตาฟาโอ้โห
อ้าว
ไปเลยครับ
โอ้ โห ใครมันจะไปเชื่อครับดูครับโอ้โหพยายามจะพยุงตัวเองขึ้นมาครับไหวไหมครับที่หนึ่ง
โอ้ก้นหนักเหลือเกินครับก้นหนักเหลือเกิน
8 9เรียบร้อยครับโอ้โห แม
โอ้โหลุยชุดเดียว่จบเลยครับ โอ้โหหนักจริงอะไรจริงครับนักมวยรายนี้ ครับ ชมภาพช้าครับ หมัดมาครับโอ้โหฮุกซ้ายเต็มขมับแล้วก็ขวาครับ
โอ้โห ช็อตนี้ครับเห็นจะชัดๆเลยครับ นี่ครับเข้าไปขมับก่อนนะครับแล้วทิ้งขวาเข้าไปตบซ้ายอีกทีครับ สามหมัดเต็มๆครับโอ้โหใครจะไปทนไหวครับ ดูครับมาเป็นชุดครับรัวๆแล้วเข้าเป้าทั้งนั้นนะครับ
ก็พยายามจะลุกขึ้นมาแล้วนะครับที่หนึ่งครับแต่ว่าโอ้โห เข่าแต่ละลูกนี่มันหนักๆทั้งนั้นเลยครับเข้าจุดโฟกัสทั้งนั้น อาจารย์ธนพัฒน์นับไปก็เรียบร้อย มีศอกงัดครับเอามาแล้วครับหมัดซ้ายของมอสตาฟาโอ้โห
อ้าว
ไปเลยครับ
โอ้ โห ใครมันจะไปเชื่อครับดูครับโอ้โหพยายามจะพยุงตัวเองขึ้นมาครับไหวไหมครับที่หนึ่ง
โอ้ก้นหนักเหลือเกินครับก้นหนักเหลือเกิน
8 9เรียบร้อยครับ
ครับ ชมภาพช้าครับ หมัดมาครับโอ้โหฮุกซ้ายเต็มขมับแล้วก็ขวาครับ
โอ้โห ช็อตนี้ครับเห็นจะชัดๆเลยครับ นี่ครับเข้าไปขมับก่อนนะครับแล้วทิ้งขวาเข้าไปตบซ้ายอีกทีครับ สามหมัดเต็มๆครับโอ้โหใครจะไปทนไหวครับ ดูครับมาเป็นชุดครับรัวๆแล้วเข้าเป้าทั้งนั้นนะครับ
ก็พยายามจะลุกขึ้นมาแล้วนะครับที่หนึ่งครับแต่ว่าโอ้โห เข่าแต่ละลูกนี่มันหนักๆทั้งนั้นเลยครับเข้าจุดโฟกัสทั้งนั้น อาจารย์ธนพัฒน์นับไปก็เรียบร้อย
Knockout! Blue!
สามหมัดจัดให้ครับสำหรับมอสตาฟาทับทุกซาดครับ เอาชนะน็อกที่หนึ่งอยุธยาไฟยิมไปได้ในยกแรก